เอาเราก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยเนาะเดี๋ยววันนี้เราก็จะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดผู้ติดตามหรือยอดฟอลของใน TikTok กันเนาะอะไรขั้นตอนก็จะเป็นยังไงเดี๋ยวให้มาทำตามกันได้แบบง่ายๆกันได้เลยเนาะอ่ะก่อนอื่นเลยให้เราได้กดมาที่ Google กันเนาะเราก็ให้มาพิมพ์ค้นหาที่ตรงนี้ตามกันไปนะว่า hml.com แบบนี้เนาะ อ่ะแล้วก็พอได้พิมพ์ค้นหาตามมาได้แบบนี้เราจะได้มาในเว็บไซต์ในเว็บไซต์หน้าต่างเขาจะเป็นอย่างนี้เลยเนาะจะมีให้ได้กดลงชื่อใช้งานกับสมาชิกกันด้วยเนาะสำหรับใครนั้นที่หน้าต่างตรงนี้ไม่มีสมาชิกเนาะก็สามารถที่จะกดสมัครสมาชิกกลับไปได้เลย อ่ะแล้วเราพอได้กดสมัครสมาชิกกันมาแล้วที่หน้าต่างของสมัครสมาชิกเขาก็จะมีเรื่องของข้อมูลเราแบบนี้เนาะและก็มาที่ตรงล่างนี้เพื่อเพิ่มมันการยืนยันเนาะเรากดสมัครไปเพื่อจะนี้ง่ายๆได้เพื่อจะสมัครกันได้แบบเป็นที่เรียบร้อยเลยเนาะหรือว่าในส่วนตรงด้านนี้สำหรับใครนะที่มีสมาชิกกันอยู่แล้วและอยากจะลงชื่อใช้งานก็ได้มากดลงชื่อใช้งานที่ตรงด้านนี้กันไปได้เลยเนาะ อ่ะเรากดลงไป อ่ะแล้วก็เป็นแบบนี้เลยเนาะหลังจากที่ได้ลงชื่อใช้งานกันมาแล้วหรือว่าได้สมัครสมาชิกกันมาแล้วเนาะในหน้าต่างแรกของเว็บไซต์ก็จะเป็นอย่างนี้เลยเนาะก็จะมีหมวดหมู่บริการแพลตฟอร์มให้เราได้สามารถที่จะมาเลือกทำการกันได้หรือว่าจะมียอดเงินที่อยู่ในส่วนตรงด้านนี้ให้เราได้สามารถที่จะมาทำการกันได้เนาะอ่ะก็เป็นแบบนี้เลยเนาะสำหรับใครนะที่มีสมาชิกก็กดลงชื่อใช้งานมาหรือว่าสมัครสมาชิกกันมาเนาะอ่ะหรือว่าใครนะที่ได้เข้ามาในเว็บไซต์กันแล้วเนาะแล้วไม่มียอดเงินในส่วนตรงด้านนี้เพื่อจะมาทำการแล้วอยากที่จะเติมเงินก็สามารถที่จะกดเข้ามาที่ส่วนตรงด้านนี้กันได้เนาะที่คำว่าเติมเงิน เพียงแค่ได้กดเข้ามาไปแล้วที่ส่วนหน้าต่างการเติมเงินหน้าต่างเติมเงินตรงนี้เขาจะมีหน้าต่างแบบนี้เลยเนาะให้กับเราสามารถที่จะเติมเงินกันได้และยังสามารถที่จะเลือกช่องทางในการเติมเงินกันได้ด้วยเนาะเพียงแค่กดเข้าไปที่คำว่าช่องทาง อ่ะและได้กดเข้ามากันแล้วที่ส่วนคำว่าช่องทางเนาะในหน้าต่างของช่องทางการเติมเงินตรงนี้เขาก็จะเป็นแบบนี้เลยเนาะให้กับเราได้สามารถที่จะเข้ามาแล้วเขาเลือกช่องทางกันได้หรือว่าจะสนใจช่องทางไหนที่เติมเงินแล้วสะดวกเราก็สามารถที่จะเลือกกันได้เลยเนาะ อ่ะหรือว่าใครที่เติมเงินกันไปได้แล้วและมียอดเงินกันอยู่แล้วในส่วนของตัวเว็บไซต์ก็ให้สามารถที่จะกดกลับมาที่ส่วนหน้าต่างเดิมของเว็บไซต์กันได้เลยเนาะ และได้กดกลับมาแล้วที่หน้าต่างเดิมของเว็บไซต์ทีนี้เราก็มาเลือกหมวดหมู่และบริการที่เราต้องการทำการกันได้เลยเนาะเราก็เลือกกันไปก่อนได้เลยที่คำว่าหมวดหมู่ กดมาแล้วที่หมวดหมู่แล้วเราจะเลือกทำการเมื่อกี้เป็นการเพิ่มยอดผู้ติดตาม TikTok เขาอยู่ตรงนี้ให้กดกันไปแล้วเลือกกันได้แล้วที่หมวดหมู่ในครั้งนี้ก็เลือกบริการ ก็จะมีเป็นแบบนี้เราได้เลือกเราควรจะเลือกเป็นอันแรกนี้เลยแล้วกันก็ให้กดกันไปเนาะ พอเลือกกันได้แล้วทั้งหมวดหมู่และบริการแบบนี้ทีนี้ให้เราได้กดกลับมาเราที่หน้าโปรไฟล์ TikTok ของเราเพื่อทำการคัดลอกลิงก์ แล้วพอได้ลิงก์โปรไฟล์ TikTok ของเรามาแล้วให้ลิงก์มาวางลิงก์ได้แบบนี้นะคะใส่จำนวนในการได้เพิ่มไปได้เลย หรือก็พอได้ใส่ทางลิงก์ที่จำนวนได้แบบนี้เรากดสั่งซื้อกันไปได้เลยเนาะ แล้วก็พอได้สั่งซื้อกันไปได้แบบนี้ค่ะสั่งซื้อของเราเขาจะมีระบุขึ้นมาแจ้งบอกกับเราให้ดูกันได้เป็นแบบนี้เลยเนาะถ้าแถมในการสั่งซื้อกันไปยังสามารถที่จะกดเข้ามาดูในประวัติการสั่งซื้อตรงนี้กันได้ด้วยเนาะ เพื่อเข้ามาดูสถานะของออเดอร์นะว่าที่รายการที่เราได้สั่งกันไปว่าสถานะเขาอยู่อะไรแบบไหนเนาะถ้าอย่างออเดอร์เมื่อกี้ที่เราทำการกันไปเป็นการเพิ่มผู้ติดตาม TikTok เขาก็ขึ้นแจ้งบอกเรามาว่าแบบนี้นะว่าเราดำเนินการอยู่เนาะเพื่อทีนี้ง่ายๆที่เรากันไปก่อนเดี๋ยวเราจะคู่ไม่ต้องไปใจร้อนเนาะหรือว่าในส่วนตรงหน้านี้จะรับใครเนาะที่ได้ทำการกันไปแล้วหรือว่าได้สั่งซื้อกันไปแล้วเนาะ อ่ะแล้วเกิดนะอยากสนใจจะดูหมวดหมู่หรือบริการอะไรอื่นๆเป็นการเสริมเพิ่มเติมอยากที่จะทำรายการอะไรเป็นการอื่นเสริมเพิ่มเติมเนาะให้สามารถที่จะกดเข้ามาที่ตรงหน้าต่างตรงนี้กันได้เนาะที่ค้างบริการทั้งหมดเนาะหรืออยากที่จะเข้ามาดูอะไรเป็นการเข้าเวลารอในส่วนหน้าต่างของเว็บไซต์ก็สามารถที่จะเข้ามาตรงนี้กันได้เนาะเพราะหน้าต่างตรงนี้เขาได้เป็นหน้าต่างที่รวมหมวดหมู่บริการทั้งหมดของในเว็บไซต์ให้กับเราให้สามารถที่จะกดเข้ามาดูกันได้เดี๋ยวจะเข้ามาทำการกันได้เนาะหากใครเกิดสนใจหรือว่ายังไงส่งตัวเว็บไซต์เราก็สามารถที่จะเข้ามาที่ในส่วนตรงนี้กันได้เลยอ่ะแล้วก็เพื่อไม่เสียเวลากันด้วยเนาะในส่วนตรงนี้เนาะค่ะว่าใครที่ได้เข้ามาใช้งานหรือเข้ามาทำการอะไรกันอยู่เนาะเกิดมีปัญหาอะไรขัดข้องหรือว่ายังไงในส่วนของตัวเว็บไซต์เนาะก็สามารถที่จะกดเข้ามาแจ้งปัญหาแอดมินในส่วนของตัวตรงนี้กันได้เนาะค่ะว่าใครที่เข้ามาแล้วเกิดมีปัญหาเนาะก็สามารถได้เข้ามาที่ในส่วนของตัวแล้วก็มาแจ้งปัญหาแล้วก็เพียงแค่เข้ามาแล้วมาพิมพ์หัวข้อวิวข้ออะไรตรงนี้เนาะก็ส่งตัวกันไปไปนี้ง่ายๆก็เลยเป็นการแจ้งปัญหาให้กับแอดมินกันได้แบบง่ายๆกันได้เลยหรือใครเนาะที่มีปัญหาอะไรยังไงแล้วอยากที่จะสอบถามปัญหาแอดมินดูก็สามารถที่เข้ามาที่ตรงนี้กันได้เหมือนกันเนาะ อ่ะแล้วเผื่อใครได้ลองซื้อกันไปจะดูยอดแล้วเนาะว่าเป็นยังไงเราก็จะลองกลับมาดูเหมือนกันเนาะยอดผู้ติดตามของเดิมมีอยู่ที่4เดี๋ยวลองนี้หน้าจอกันดูเนาะ แล้วก็นี่เลยเนาะเดี๋ยวลองนี้ซื้อเริ่มดูเพื่อความมั่นใจเนาะอ่ะถ้าเป็นแบบนี้เลยเนาะหลังจากได้ทำการสั่งซื้อกันไปแล้วก็ต้องรอสักครู่เนาะตอนนี้ผู้ติดตามของ TikTok เราเขาได้กำลังดำเนินการเพิ่มมาจนเกินครึ่งหนึ่งมาแบบนี้เลยเนาะอ่ะก็เพิ่มขึ้นมาจากของเดิม4ก็เพิ่มขึ้นมาเป็น66แบบนี้แล้วเนาะแล้วแถมวิธีขั้นตอนในการทำก็ง่ายๆแบบนี้ด้วยเนาะหากใครได้ดูกันไปแล้วเกิดสนใจก็สามารถที่จะกดเข้ามาในลิงก์เว็บไซต์เพื่อได้เข้ามาใช้งานหรือจะเข้ามาทำการตามเราดูก็ได้เนาะหรือว่าหากว่าแต่อยากทดลองเข้ามาใช้งานก็สามารถที่จะเข้ามาทดลองใช้งานกันได้เหมือนกันเนาะบริการจะไม่ได้แพงอะไรมากมายเนาะ อ่ะแล้วใครที่ได้เข้ามาใช้งานกันแล้วหรือเกิดมีปัญหาอะไรขัดข้องอะไรยังไงก็สามารถที่มาแจ้งปัญหากับแอดมินในส่วนของตัวที่เราสอนกันไปได้เนาะหรือว่าใครที่ได้ใช้งานกันไปแล้วอยากที่จะลองแนะนำเพื่อนให้เข้ามาใช้งานตามเนาะก็สามารถที่จะมาแนะนำเพื่อนหรือรู้จักให้เข้ามาใช้งานเว็บไซต์ตามดูได้เพียงแค่กดเข้ามาที่ในส่วนของการแนะนำเพื่อนที่อยู่ตรงนี้เนาะเข้ามาแล้วก็มาคัดลอกลิงก์อยู่ตรงนี้ไปส่งให้เพื่อนของรู้จักไปแต่นี้ง่ายๆได้เป็นการแนะนำเพื่อนกันได้แบบง่ายๆกันได้เลยเนาะ อ่ะแล้วก็ในส่วนคลิปวิดีโอในวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากเลยด้วยเนาะหากว่าวันนี้พูดอะไรผิดไปหรือทำอะไรพลาดกันไปก็ต้องขออภัยกันด้วยเนาะหรือถ้าใครที่ดูกันไปแล้วไม่ได้เห็นว่าพลาดอะไรก็ต้องขอบคุณกันด้วยเนาะในส่วนคลิปวิดีโอของเรานี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วก็ขอบคุณนะ